ไปขายสามชั้นทอดซอสมะขามที่ตลาดนัดเขางูจะรอดหรือร่วงเพราะหมูเต็มตู้เลยและจะกลับถึงบ้านกี่โมงกันนะ เริ่มต้นของวันด้วยการขันถังแก๊สเพราะตอนนี้แก๊สเร่งไม่ขึ้นแล้วได้เวลาไปเปลี่ยนสักทีเปลี่ยนแก๊สมาแล้วก็เตรียมรถกันเลยเริ่มต้นด้วยการปูกระดาษลังเพื่อน้ำมันหยดเนี่ยก็ได้ทิ้งเลยนะฮะไม่ต้องล้างอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวเตาพร้อมขาตั้งแล้ววันนี้เราจะเอาแก๊สไปสองถังนะครับแล้วก็ใช้สองเตาเลยคิดว่าน่าจะทอดเร็วขึ้นกว่าเดิมพกแกลลอนเปล่าไว้เติมน้ำมันหนึ่งแกลลอนแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งแกลลอนแล้วก็ยกกล่องอุปกรณ์ต่างๆขึ้นรถเราก็มีแค่สองกล่องนะครับเพราะรถใส่ได้แค่นี้ผมเพิ่งกลับมาจากแลกเงินนะฮะเพราะเราต้องการแบงค์ย่อยกับเหรียญก่อนออกเดินทางรู้สึกว่ารถจะยางแบนก็เลยสูบลมสักหน่อยไม่งั้นในงานงอกแน่นอนรัดของให้เรียบร้อยจากนั้นก็เริ่มออกเดินทางได้ เรามุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีใช้เวลาเพียงห้าสิบสี่นาทีเท่านั้น
สวัสดีครับ ตลาดนัดเขางูหรือเปล่าครับ ถ้าผมจะตั้งขายของจ่ายค่าที่ยังไงครับ
หกสิบบาทค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวตั้งร้านกันแหละมาดูกันว่าจะขายเสร็จกี่โมงนะฮะป่ะเราเริ่มตั้งร้านกันเลยดีกว่ามาถึงตัวเมืองจังหวัดราชบุรีประมาณห้าโมงแล้วก็วนหาที่ขายอีกประมาณครึ่งชั่วโมงสิ่งแรกที่เราควรทำเลยก็คือตั้งน้ำมันให้ร้อนนะฮะ
เริ่มทอดชิ้นแรกตอนห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ
เริ่มต้นด้วยการทอดหมูกรอบจากนั้นก็นำหมูมาคลุกแป้งรอบนี้เนี่ยทดลองแป้งแห้งนะฮะต้องบอกว่าคลุกค่อนข้างง่ายเพราะไม่ต้องผสมน้ำแล้วก็เอามาลงทอดเลยแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้รูปร่างเหมือนปลาชุบแป้งทอดเลยพอชิมแล้วอืมก็อร่อยดีนะแต่เราชอบสูตรแป้งเปียกมากกว่างั้นเรามาทอดหมูกรอบกันก่อนแล้วกันลูกค้าข้าวก็จัดให้งามๆเป็นหนึ่งเซตแล้วก็มาตีแป้งเปียกกันต่อมีสองเตาก็จัดทอดมันไปทั้งสองเตาเลยนะฮะ
น้ำมันสิมันแค่นี้ ชามสองขีด
ผลลัพธ์ก็คือหมูกรอบกับสามชั้นเต็มตู้เลยตอนนั้นใจแป้วอยู่เหมือนกันจะขายหมดไหมวะ สรุปก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็มีพี่ที่รู้จักมาช่วยขายด้วยนะครับผม
ขายหมดตอนสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับผมสองหนึ่งสองหนึ่งสวยมากเลข <laughs> เป็นไงบ้างครับหลังขายเสร็จเรียบร้อย
คือพูดว่าวันเนี้ยแบบไม่มี energy เลยถึงตัวหนูอะออมๆ
อืม
เท่านั้นแหละ อือหือไม่มีเวลาได้ออมเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
บุ๊บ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  ลูกค้ามาเยอะมากนะครับ
ขายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยืนไลฟ์สดพร้อมกับหมูสามชั้นที่ตกอยู่ที่พื้น
ไลฟ์สดเสร็จไปตอนสี่ทุ่มสามสิบหกนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็กลับบ้านกันแล้ว
วันนี้พี่ลูกค้าเอาปลาเผามาฝากด้วยนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับน้ำมันที่ทอดแล้วก็กรอกใส่แกลลอนเอาไว้ขายนะฮะและเราก็เก็บร้านเก็บขยะเก็บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยตอนห้าทุ่มสิบสี่นาทีนะครับผม
และเรามาถึงบ้านตอนเที่ยงคืนสามสิบแปดนาทีนะครับ